สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ ในสัปดาห์นี้ครูจอยจะมาสอนในหน่วยหนูน้อยน่ารักทำได้นะคะ ในวันนี้ครูจอยจะมาสอนในเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ คุณครูจอยก็จะพาเด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือก่อนนะคะ ชูขึ้นมาเลยนะคะสองข้างของเราทำพร้อมๆกับครูจอยเลยนะคะ ทำไปพร้อมกันเลยนะลูกนะ เดี๋ยวครูจอยจะทำช้าๆนะคะ ชูขึ้นมา พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วปรบมือดังๆ ทีนี้ ชูมือขึ้นมาสองข้างเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กำกำกำแล้วก็แบแบแบ กำกำกำแล้วก็ กำกำกำแล้วก็หมุนหมุนหมุน กำกำกำแล้วก็ ตบตบ กำกำกำแล้วสลัดสลัดสลัด กำกำกำแล้วก็ตบตบตบ ทำได้ไหมคะเด็กๆคะอีกรอบหนึ่งนะคะทำไปพร้อมกับครูจอยเลยนะคะครูจอยจะทำช้าๆนะคะ ฝึกไปพร้อมกันเลยนะลูกนะ1 2 3กำกำกำแล้วก็แบแบแบ กำกำกำแล้วก็ตบตบตบ กำกำกำแล้วก็หมุนหมุนหมุน กำกำกำแล้วก็ตบตบตบ กำกำกำแล้วสลัดสลัดสลัด กำกำกำแล้วก็ตบตบ เป็นไงบ้างคะทำได้ไหมคะเด็กๆคะสิ่งที่ครูจอยให้เด็กๆกำบ่อยๆแบบ่อยๆกำขยำอย่างเงี้ยสลัดอย่างเงี้ยหมุนมือข้อมืออย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาหนูอ่ะ ข้อมือแข็งแรงหนูทำบ่อยแล้วข้อมือหนูแข็งแรงกล้ามเนื้อมือหนูแข็งแรง หนูก็จะเขียนหนังสือสวยรากเส้นตามรอยประที่คุณครูให้ทำสวยแล้วก็ระบายสีเนี่ยสวยมากเลยนะลูกนะหนูก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะฝึกขยำขยำ เล่นดินน้ำมันก็ได้หรือเล่นแป้งโดก็ได้ อย่างนี้นะคะขยำปั้นเป็นรูปนั้นรูปนี้ก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเราไปด้วยนะคะเด็กๆค่ะเวลาเราอยู่บ้าน หรืออีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อมือเราแข็งแรง กวาดบ้านค่ะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลยจับไม้กวาดมากวาดบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วเวลาเรากวาดบ้านใช่ไหมคะเราก็จะหมุนมือลงอย่างนี้อย่างนี้ ได้ไหมปัดไปปัดไปอย่างนี้ทำความสะอาดบ้านเช็ดเช็ดเช็ดช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้หนูก็จะกล้ามเนื้อมือของเราก็จะแข็งแรงมากเลยนะแล้วก็มีประโยชน์ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วย ในการทำงานบ้านนะคะ เวลาเราอยู่บ้านว่างๆเราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำได้ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือเราไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้นะคะที่คุณครูบอกว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะเด็กๆคะจำได้ไหม ตั้งแต่ต้นคุณครูบอกว่าสอนเรื่องอะไรคะ ใช่ค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารนั้นเป็นยังไงนะ ทานยังไงนะพูดคุยได้ไหมนะเด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าเราคุยกันได้ไหมเวลาเรา ทานอาหาร อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้นะคะ ก่อนที่เราจะไป ดู มารยาทในการรับประทานอาหารของเรานะคะคุณครูจอยก็มีนิทานนะคะ นิทานน้องอะไรคะจำได้ไหม น้องไข่เจียวนะคะวันนี้น้องไข่เจียวมากับคุณแม่อีกแล้ว อยู่ที่ไหนนะเด็กๆอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมคะว่าน้องไข่เจียวอยู่ที่ไหนตอนนี้น่ะ มองรอบๆสิ
น้องไข่เจียวตอนมารยาทในร้านอาหาร
มาแล้ว ร้านอาหารนะคะ
คุณแม่บอกน้องไข่เจียวว่าเวลาเราไปร้านอาหารจะต้องทำตัวดีๆ ไม่รบกวนผู้อื่น เพราะร้านอาหารเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาเพื่อทานอาหาร ถ้าเราทำตัวไม่ดีก็จะเป็นการเพิ่มงาน และทำให้ทั้งพนักงานและลูกค้าคนอื่นไม่พอใจและลำบากใจ การมีมารยาทในร้านอาหารเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าบางวันเราก็อยากที่จะไปทานอาหารข้างนอก เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ถ้าเรามีมารยาทผู้คนก็จะยินดีต้อนรับ และไม่หนักใจที่จะให้บริการเรา คุณแม่บอกน้องไข่เจียวว่า เมื่อเข้าร้านอาหารจะต้องไม่โวยวาย ไม่ส่งเสียงดัง หรือวิ่งเล่นไปมา เพราะเป็นการรบกวนคนอื่น ลองคิดดูว่าถ้าเรากำลังกินอาหารอยู่ แล้วมีคนมาส่งเสียงดังน่ารำคาญอยู่ใกล้ๆ เราก็คงไม่ชอบใจเหมือนกัน น้องไข่เจียวเห็นเด็กบางคนเมื่อนั่งที่โต๊ะอาหาร ก็หยิบช้อนมาเคาะจาน เคาะแก้ว ส่งเสียงดังหนวกหู ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย เพราะนอกจากจะทำให้คนอื่นหนวกหูแล้ว ถ้าเกิดภาชนะพวกนั้นแตกขึ้นมา พนักงานก็ต้องมาทำความสะอาด เป็นการเพิ่มงานให้พวกเขา และอาจทำให้พ่อแม่ต้องเสียเงินเพิ่ม สำหรับชดใช้ค่าเสียหายของจานชามเหล่านั้นด้วย น้องไข่เจียวเคยเห็นเด็กบางคนเอาของเล่นออกมาเล่นตอนที่กินข้าวในร้านอาหาร หรือบางคนก็วิ่งเล่นไปทั่วร้าน จนชนพนักงาน ชนลูกค้า เจ็บตัวร้องไห้กระตองอแง ทำให้ทุกคนในร้านไม่พอใจ และไม่มีความสุขในการทานอาหารมื้อนั้น น้องไข่เจียวรู้ว่าหลายคนไม่ชอบไปทานอาหารในร้านอาหาร เพราะรู้สึกว่ายุ่งยาก ทำอะไรก็ถูกบ่น ถูกตำหนิ แต่อันที่จริงแล้วการไปทานอาหารข้างนอกก็เหมือนกับการทานอาหารที่บ้าน เราควรจะมีมารยาทในการทานอาหารทั้งที่บ้านและนอกบ้าน ด้วยการทานอาหารอย่างเรียบร้อย ไม่กินมูมาม หรือทำอย่างอื่นขณะที่ทานอาหาร น้องไข่เจียวชอบไปทานอาหารข้างนอก และชอบไปที่ร้านอาหารมาก เพราะนอกจากจะได้เห็นทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเวลาทานอาหารอร่อยๆแล้ว น้องไข่เจียวยังได้ทานเมนูใหม่ๆที่ไม่เคยกินอีกด้วย
ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะ น้องไข่เจียวอยู่ที่ไหนคะลูก อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ร้านอาหาร แต่ตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ เราออกไปทานนอกบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวอะไรคะ กลัวติดโควิดนะคะ โรคโควิดเป็นโรคร้ายที่เราน่า ทำให้เรากลัวไม่กล้าออกไปทานข้าวข้างนอกเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ทานอาหารที่บ้านไปก่อนนะคะ มาดูมารยาทในการรับประทานอาหารของเรานะคะลูก ข้อที่1นะคะ เขาบอกว่า ใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร ในถ้วยกลางทุกครั้งนะคะ ในช้อนใช้ช้อนกลางของเรานะคะ ตักอาหารมาใส่จานของตัวเอง แล้วค่อยใช้ช้อนของตัวเองทานข้าวนะคะ ตักข้าวเข้าปากตัวเองนะคะ ไม่ควรที่จะเอาไป ช้อนของตัวเองส่วนตัวของตัวเองไปตักอาหารข้างใน เพราะว่าตอนนี้เป็นโควิดใช่ไหมลูก เดี๋ยวจะติดเชื้อโรคด้วยกันนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องควรใช้ช้อนกลางนะคะ ในการตักอาหารนะคะ ข้อ2นะคะ ควรเคี้ยวอาหาร ไม่ควรเคี้ยวอาหารดังนะคะ ควรเคี้ยวอาหารเบาๆ ค่อยๆเคี้ยวนะคะ ถ้าเราเคี้ยวดังแจ๊บแจ๊บแจ๊บอย่างเงี้ย มันจะไปรบกวนคนอื่นเขานะคะ เวลาเราเคี้ยวอาหาร หรือเราเคี้ยวดังๆอย่างเงี้ย หนูลองทำดู เสียงดังไหมลูก น่ารักไหมแบบนี้ ไม่น่ารักนะคะ เราควรเคี้ยวเบาๆนะคะ แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เวลาเคี้ยวอาหารนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่พูดคุยขณะที่อาหารเต็มปากนะเวลาเราตักข้าวเข้าปากแล้ว เราจะพูดคุย พูดกับคนนั้น พูดกับคนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นคะลูก ใช่ อาหารกระเด็นออกมาจากปาก ไม่น่ารักเลยนะลูกนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรังเกียจเราเอา เราก็เวลาอาหารเข้าปากเราแล้ว เราก็ค่อยๆเคี้ยว ไม่พูดคุยนะคะ เวลารับประทานอาหารเราจะไม่คุยเลยนะคะลูก ค่อยๆเคี้ยวไปนะคะ ทานเสร็จแล้วค่อยคุยนะคะ ข้อต่อไป ตักอาหารพอประมาณนะคะ ไม่ตักเกินไปนะคะ ไม่ตักเยอะเกินไป หรือไม่ตักน้อยเกินไป เราก็ตักให้พอดีคำของเรานะคะ เราเป็นเด็กเราก็ตักคำเล็กๆเข้าปากของเรานะคะ ถ้าเราตักข้าวเยอะ ก็จะทำให้หกเลอะเทอะนะคะ กระเด็นออกนอกปากหกเลอะเทอะแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะลูกนะ ตักพอประมาณนะคะ ตักพอดีคำของเรานะคะ เราเป็นเด็กเราก็ตักคำเล็กๆก่อนก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปข้อที่5นะคะ ขณะรับประทานอาหารนะคะ เราก็ควรทำเบาๆ เวลาใช้ช้อนหรือใช้ส้อมเนี่ย ระหว่างช้อนกับส้อมไปกระทบกัน ไม่ควรเคาะป้องแป้งป้องป้องแป้งป้องแป้งที่จาน ไม่ควรเอาช้อนไปเคาะที่จานข้าวนะคะ ควรทานเบาๆ ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่นๆเขา เดี๋ยวจะไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็ค่อยๆทาน ทำเบาๆ อย่าให้มีเสียงนะคะ ไม่ให้มันกระทบกันนะคะ ไม่ให้ช้อนหรือชามกระทบกัน เดี๋ยวมันจะเสียงแป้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 งอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เอานะคะ เราค่อยๆทานนะลูกนะ ทานอย่างมีมารยาทในการทานอาหารของเราก็ต้องค่อยๆทาน ค่อยๆเคี้ยว แล้วก็ไม่พูดนะคะ ไม่คุยกันนะคะ ข้อที่6นะคะ ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารให้ผู้อื่นบ้างนะคะ อย่างเช่น ตักอาหารให้คุณพ่อคุณแม่บ้าง แต่ใช้ช้อนอะไรคะ ช้อนกลางนะคะ ตักให้คุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ อุ้ยทำไมหนูน่ารักจังเลย แต่ค่อยๆตักนะลูกนะเบาๆ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ถึง หนูก็ค่อยๆขยับชามอาหารด้วยอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ไม่ถึงเนาะ นี้จะทำให้เราน่ารักยิ่งขึ้นไปเลยนะลูกนะ เป็นการแสดงความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ตักอาหารให้หนูอย่างเงี้ย หนูดีใจไหมลูก ดีใจ ถ้าหนูตักอาหารให้คุณพ่อคุณแม่บ้าง คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจนะคะ อันนี้ก็เป็นมารยาทในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นเหมือนกันนะคะ เราควรแสดงน้ำใจนะคะ ให้กับ ผู้ที่รับประทานอาหารกับเราบ้างนะคะ แบ่งปันบ้างนะคะ ข้อที่7นะคะ เวลาหนู จะไอหรือจะจาม หนูก็ต้องเอากระดาษเช็ดชู่หรือผ้าเช็ดหน้ามาปิด แล้วค่อย จามแล้วค่อยไอนะคะ ถ้าตอนหนูทานข้าวอยู่เนี่ย หนูจะจามฮัดใช่ ถ้าหนูไม่ปิด จะเกิดอะไรขึ้นคะลูก ใช่ ข้าวกระเด็นกระดอนไปหมดเลย เต็มหน้าเต็มตาเต็มโต๊ะ แบบนี้จะมีใครทานข้าวกับเราไหมลูก ไม่มีเลยนะคะ เวลาเราจะไอหรือจะจาม เราควรเอากระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้าที่เรารองเนี่ย เด็กๆก็จะมีผ้ารองใช่ไหมก็เอาผ้ามารอง หรือไม่ทันจริงๆ มือค่ะ ปิดไปเลยนะคะ แต่ไม่ครูจอยไม่ควรไม่แนะนำให้ใช้มือนะคะ เดี๋ยวมือเราสกปรกนะคะ เราก็ควรใช้กระดาษทิชชู่มาปิดฮัทเช่อย่างเงี้ย อาหารก็จะไม่กระเด็นไปหาคนอื่น นะคะ อันนี้ก็เป็นมารยาทในการรับประทานอาหารของเรานะคะ เด็กๆคะ ก็จบไปแล้ว ในมารยาทในการรับประทานอาหารของเรานะคะ ลูกจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง จำได้ไหมคะ อันหนึ่งใช้ช้อนกลางใช่ไหมคะ ใช้ช้อนกลางในการตักอาหารทุกครั้งนะคะ ใช่ไหมคะลูก ถ้าเราใช้ช้อนที่เราเข้าปากไปแล้วเนี่ยไปตักอาหาร คนอื่นจะอยากทานกับเราไหม ไม่นะคะ ไม่เลยนะคะ เดี๋ยวไม่น่ารักนะลูกนะ เราก็ควรใช้ช้อนกลางในการตักอาหารนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะลูกจำได้ไหมมีอะไรอีกนะ เวลาทานอาหารก็ไม่ควรพูดไม่ควรคุยนะคะ เคี้ยวอาหารเบาๆนะคะ แต่เข้าไปแล้วก็ค่อยๆเคี้ยว ถ้าอาหารเต็มปากอยู่หนูจะพูดได้ไหม ไม่ได้นะคะลูก ค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวเสร็จแล้วกลืนเสร็จแล้ว ถ้าหนูจะพูดอะไรหนูค่อยพูดก็ได้ หรือรับประทานอาหารเสร็จแล้วค่อยคุยนะคะ จะดีมากเลยนะคะลูก แล้วก็เวลาเราจะไอจะจาม เราก็ควรหาอะไรมาปิดก็คือกระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้าของเราปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวอาหารจะกระเด็นกระดอนไปหาผู้อื่นนะคะ เดี๋ยวไม่น่ารักนะคะ และเวลาทานอาหาร ช้อนส้อมเอาช้อนเอาส้อมมาเคาะกันอย่างนี้ได้ไหม มันจะเสียงยังไงปริ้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 งอย่างนี้ได้ไหมคะลูกเล่นแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่น่ารักนะคะเสียงดังมากเลยเดี๋ยวไปรบกวนคนอื่นเขาไม่น่ารักนะลูกนะเวลาเราจะทานอาหารแล้วก็ค่อยๆตักเบาๆนะคะทานช้าๆเคี้ยวช้าๆอาหารจะได้ละเอียดนะคะจะได้เอาไปบำรุงร่างกายของเรานะคะไปเกิดประโยชน์มากมายเลยนะคะลูก วันนี้นะคะครูจอยก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำอีกแล้วนะคะก็คือหน้านี้ เล่มไหนเล่มไหนดูก่อน เล่มที่2นะคะเล่ม2นะคะ หน้าที่4ไหมคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยปะ เส้นอะไรคะครูจอยเคยสอนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วขึ้นภูเขา ขึ้นภูเขาลงภูเขา ขึ้นภูเขาลงภูเขาอย่างนี้นะคะเส้นขึ้นภูเขาและลงภูเขานะคะ เห็นไหมมี2เส้นนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะลูกอย่าลืมนะคะการบ้านของเราก็คือเล่มที่2หน้าที่4นะคะเส้นขึ้นภูเขาลงภูเขานะคะเด็กๆคะจำได้ไหม สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันเรามาฝึกกล้ามเนื้อมือก่อนที่จะไปทำงานของเรานะคะก่อนที่จะไปทำใบงาน ทำการบ้านของเราก็มาฝึกกล้ามเนื้อมือก่อนที่จะจากกันไปนะคะ จำได้ไหมที่ครูสอนไปก่อน เริ่มเรียนนะคะ ช้าๆนะคะชูมือขึ้นมาเลยทำพร้อมกันพูดไปด้วยถ้าใครจำได้นะคะ1 2 3กำกำกำแล้วก็แบแบแบ กำกำกำแล้วก็ตบตบตบ กำกำกำแล้วก็หมุนหมุนหมุน กำกำกำแล้วก็ตบตบตบ กำกำกำแล้วสลัดสลัดสลัด กำกำกำแล้วก็ตบตบตบ จำได้ไหมคะเด็กๆคะลองไปทำดูนะคะ สิ่งที่คุณครูสอนไปในกล้ามเนื้อมือเบนยิมอะไร หลายๆอย่างหนูก็ไปฝึกทำได้นะลูกนะเวลามาเจอกับคุณครูมาโรงเรียนแล้วหนูก็จะคุณครูก็จะให้หนูทำให้คุณครูดูนะคะลูกนะและอย่าลืมส่งการบ้านนะคะเด็กๆคะส่งไปให้คุณครูประจำชั้นของเราในแต่ละห้องนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ บ๊ายบาย